สวัสดีครับวัยรุ่นในคลิปวิดีโอนี้จะมารีวิวตัว Star Pass ทั้งหมด 5 ตัวเนาะปัจจุบันนะครับผม Star Pass เราอ่ะมันปลดมาแล้วถึง tier ที่ 100 นะครับแล้วก็ใครยังไม่ถึงพี่แนะนำให้รีบเก็บเวลเลยนะ เพราะว่าตัวปู่ยามะเนี่ยเก่งมากเลยนะครับเหมาะกับการไว้ลง raid ใหม่นะ raid ใหม่ก็คือ raid เพนนะครับผมที่เอาไว้ทำตัวเพนนะครับเพน7ดาวนะครับก็ดีมากตัวนี้เก่งนะครับติด burn ด้วยโอเค Star Pass ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีตัวละครนะครับทั้งหมด 7 ตัวเนาะเนี่ยมันจะมีตัวละครที่เรารับได้จาก Star Pass เนี่ยตั้งแต่ tier 1นะครับผมถึง tier 100เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 7 ตัว แต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะรีวิวทั้งหมด 5 ตัวนะครับเริ่มที่ตัวแรกนะครับที่จะรีวิวก็คือปู่ยามะเลยนะครับนี่ปู่ยามะนะครับเวล175นะครับเป็นธาตุไฟนะครับ damage อยู่ที่ 59,900 นะครับแต่ว่าดูด้วยนะครับโจมตี 3 วิค่า cost 2,000นะครับตัวนี้คือแบบโคตรแรงนะครับผมติด burn 7 ครั้งใน 12 วิ แล้วก็มี skill ด้วยมี skill ด้วยนะครับ skill เนี่ยมันเดี๋ยวไปดูกันใน training mode แล้วกันเนาะมี category ด้วยนะครับผม6 6 ตัวเนาะแล้วก็ Attack ขึ้นไหลเนี่ย20%แล้วก็ boost เงิน 10%นะที่จริงน่าจะให้ boost 20 ไปเลยหน่อยก็ไม่ได้นะครับผมเป็นตัวฟรีที่ boost เงิน 20 โคตรดีเลย โอเค ต่อไปก็จะเป็นตัวที่2นะผมเป็นจูฮาบัตนะตัวนี้เขาเรียกจูฮาบัตใช่ไหมจากเรื่องบีเทมรณะเหมือนกันครับ ตัวละครตัวนี้นะครับ ก็พี่ทำไว้175แล้วด้วยนะครับ ค่า cost 4,200นะครับ damage อยู่ที่175,000ได้วะเออ175,000ใช่175,000 4วิโจมตีระยะ 30 นะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะ Attack 20 นะครับผม แล้วก็ boost เงิน 10 นะครับ มี4 category นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็น tier 75 หรือเปล่า Star Pass 75 นะครับ ตัวนี้ tier 75 พี่ทำเวล175 แล้วเป็นธาตุน้ำเหมือนกันนะครับ damage อยู่ที่ 1706 วิโจมตีนะครับ ระยะ 40 ค่า cost 400 นะครับ ตัวนี้ก็ boost เงิน 10%เหมือนกันนะ Attack ขึ้นไหล boost 15%นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจริงๆพี่เคยเขาเรียกว่าอะไร พี่เคยรีวิวไปแล้ว ตอนนั้นที่มันยังไม่แก้นะ ตอนนี้มันแก้ใหม่แล้วพี่จะมารีวิวใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นมันซ้ำกับไอเซนใช่ปะตัวนี้เนี่ยเป็นสถานะ stun ด้วยนะครับผมเป็นท่าสายฟ้าดีมากๆนะครับเวล175เนาะ damage 5,000โจมตี 3 วินะครับค่า cost 650 มี category เนี่ยมี 5 เนาะแล้วก็ attack ขึ้นไหลอยู่ที่ 15%นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็น tier 1นะครับเนี่ยมันเป็นตัว tier 1ตัวนี้นะครับ มันอีโวขึ้นได้แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันอีโวได้แล้วเนาะ ใครยังไม่อีโวก็ไปอีโวกันซะ มันจะสามารถอีโวขึ้นมาเป็น 6 ดาวได้แล้วนะครับ ตัวนี้ หลังจากที่เราอีโวมาแล้วก็เป็นธาตุน้ำเอ้ยเพิ่งสังเกตนะครับ ตัวนี้เป็นธาตุน้ำธาตุน้ำธาตุสายฟ้า อ๋อธาตุน้ำ3ตัวเนาะ ตัวนี้มี damage อยู่ที่17,900นะ9วิโจมตีระยะ 40 ค่า cost 500นะครับ มี5 category attack ขึ้นไหลอยู่ที่ 15%เนาะ ตัวนี้เนี่ยมัน evo รู้สึกว่ามันจะต้องใช้ tier เท่าไหร่วะ tier เนี่ยรู้สึกว่าจะต้องใช้ tier เนี่ยนะครับ tier 91 นะครับ ใช้อันเนี้ยเพื่อ evo จาก 5 ดาวขึ้น 6 ดาวนะผม โอเคมาวัยรุ่นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันใน training mode นะครับผมจะรีวิวพร้อมกันไปเลย 5 ตัวนะครับ แต่ว่ารีวิวไปทีละตัวเนาะโอเค ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นอุราฮาระนะครับ เอาไป buff 250%เฉยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันใน training mode เลยวัยรุ่นปะ โอเคครับวัยรุ่นตอนนี้เนี่ยพี่ได้ทำการ spawn monster ออกมานะครับเลือดอยู่ที่ 50 ล้านครับพี่เสริมนิดนึงนะครับตอนนี้ใน training mode สามารถคลิกตรงนี้นะครับแล้วมันจะ warp กลับไปล็อบบี้นะครับแต่ว่ามันจะกลับไปเซิร์ฟรวมนะมันไม่ได้กลับไปเซิร์ฟวีนะครับนี่สามารถคลิกตรงนี้ warp ไปได้เลยนะครับเมื่อก่อนไม่ได้เนาะตอนนี้มันอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับสามารถ warp ได้แล้วโอเคมา ตอนนี้พี่ทำการ spawn ออกมา1ตัวนะครับเลือดอยู่ที่52ล้านนะครับมาเดี๋ยวเอาปู่ยามะวางก่อนเลยนะครับนี่ เมื่อเราวางปู่เข้าไปเราวางปู่ยามะก็จะตีแบบเอฟเฟกต์ประมาณนี้นะครับนี่แอนิเมชันประมาณนี้เลยแล้วก็ติด burn เนาะติด burn เลยนะครับติด burn เลย damage ปู่เนี่ยอยู่ที่ 71,900 เนาะเพราะว่า Attack ขึ้นไหลใช่ไหม 20% ครับ Attack ขึ้นไหลตรงนี้ 20% buff เนาะ โอเคอัพขั้นแรกนะครับอัพขั้นแรกน่ะใช้เงิน 40,000 เนาะ damage จะเป็น 490,000 เป็นไฮบริดนะครับ อัพขั้นแรกเนี่ยก็ยังเป็นรูปแบบโคนเหมือนเดิมนะการโจมตีเป็นโคนเหมือนเดิมแต่ว่ามันเป็นการตีแอร์เพิ่มเข้ามานะครับเป็นการตีแอร์เพิ่มเข้ามานะครับ โอเคต่อไปนะครับขั้นที่2 damage กระโดดเป็น6ล้านนะครับแต่ว่า Attack Cooldown เนี่ยเพิ่มจาก3วิเป็น8วิระยะเพิ่มเป็น75มีแอนิเมชันใหม่ด้วยนะครับนี่แอนิเมชันใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันนะครับในขั้นนี้เนี่ยใช้เงินอยู่ที่ 320,000 เลยนะครับ จัดไปนะครับนี่ 320,000 ขั้นนี้จะบอกว่าเป็น Full AOE นะครับนี่ขั้นนี้นะครับจะบอกว่า Full AOE ถือว่าดีมากนะครับขั้นเนี้ย Full AOE อ่ะไอตัวนี้มันจะหลุดปะวะติด burn ติด burn แตกวะเนี่ยติด burn แตกปะเนี่ย ติด burn ไม่แตก <laughs> ติด burn ไม่แตกพี่ขออนุญาต control ไปตีมันหน่อยได้ไหม พี่ขออนุญาตไปตี control เดี๋ยวมันเข้าบ้านที่นะเดี๋ยวมันเข้าบ้านตีแม่งก่อน อ่ะตีเลย โอเค ในขั้นนี้เป็น Full AOE นะครับวัยรุ่นพี่ว่าดีนะขั้นเนี้ยขั้นนี้เนี่ยใช้เงินแค่นี่เองนะใช้เงินแค่ 370,000 เองนะขั้นเนี้ยแล้วก็ได้เป็นแบบ Full AOE มาเลยนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะวางได้แค่ตัวเดียวนะปู่ วางได้แค่ตัวเดียวแล้วก็สามารถขายได้ด้วยเนาะต่อไปนะครับขั้นที่3เนี่ย น่าจะเป็นขั้นที่เอาไว้เล่นอินเนาะ แล้วก็น่าจะเล่นอินได้อย่างเดียวปะไม่สามารถเล่น raid เล่น story ได้ไหมอ่ะเพราะว่ามันใช้เงินอัพอยู่ที่15ล้านเลยอ่ะจัดไปนะครับขั้นที่3ก็จะเป็นขั้นสุดท้าย damage กระโดดมาอยู่ที่9นะ9,630,000นะครับ damage อยู่ที่แต่ว่าเป็น8วิโจมตีนะครับ แล้วก็ยังเป็น Full AOE เหมือนเดิมนะครับในขั้นเนี้ยเป็น Full AOE เหมือนเดิมเนาะวัยรุ่นเนาะ อันนี้ประมาณนี้นะครับแอนิเมชันประมาณนี้เลยโอเคทีนี้นะครับเรามาดู skill กันนะครับในขั้นสุดท้ายที่อัพมา15ล้านเนี่ยมันก็จะมี skill ให้กดเนาะ เมื่อเรากดตรงนี้นะครับ multiple ability นะครับมันก็จะมีให้เราเลือกเหมือนเขาเรียกว่าอะไร East West South North อ่ะเหมือนเป็นพวกอะไรว่าทิศเหนือทิศใต้อะไรเงี้ยทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกตกอะไรเงี้ยตกใต้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรากด East นะเรากดไปที่ East นะครับทุกคนให้ทุกคนดูที่ damage เรานะครับตอนนี้เป็น9ล้านเนาะถ้าเรากดคำว่า East นะครับไป1ทีนะปึ๊บสังเกตอะไรไหมครับ damage เราเป็น28ล้านเลยนะ28ล้านโจมตี3วินะครับเฮ้ยทำไมเร็วจังวะ <laughs> อันนี้เพิ่งสังเกตว่าโจมตี3วินะเนี่ย28ล้านยังไม่ได้ buff นะครับวัยรุ่นนะ เอาเรื่องจัดนะเอาเรื่องจัดนะครับต่อไปนะครับเรากดอีกทีหนึ่งนะครับกด West นะครับ กดที่ West นะครับจะเห็นว่า damage เราเนี่ยอยู่ที่11ล้านเนาะ เอ้าทำไมมีตัวหลุดล่ะ ทำไมมีตัวหลุดพี่ขอฆ่าก่อนนะทำไมตัวหลุดแป๊บนึงนะเดี๋ยวบ้านแตก ฆ่ามันดิ ตาย ตายดิ ฆ่าสักทีสิครับ โอเคฆ่าเรียบร้อยแล้ว โอเคมาโทษทีมา ไอ skill ที่2นะครับก็คือทุกคนถ้าเกิดว่าใครมีตัวโทนี่อ่ะโทนี่สตาร์คที่ได้จากการขอพรครั้งที่4อ่ะรูปแบบจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับก็คือเหมือนว่ามันเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีได้ทั้งหมด4เนาะ4รูปแบบนะครับ อันนี้เรากดเป็น West ใช่ไหมต่อไปเรากดเป็น South นะครับ เรากดเป็น South damage เราก็จะเป็น24ล้านแต่ว่าทำไม cooldown มัน45วิเลยวะ ไม่ค่อยดีนะแล้วก็รูปแบบการโจมตีเนี่ยเป็น first นะครับ เป็น first ก็คือตีทีละตัวอันนี้พี่ว่าไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีไม่ค่อยแนะนำทีนี้เราจะกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดเป็น North นะครับกดเป็น North กดเป็น North North damage เนี่ยจะอยู่ที่25ล้าน6แสนนะครับเป็นโจมตี15วิโจมตีนะครับแต่ว่าระยะ150นะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยพี่รู้สึกว่า skill East กับ West เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ East กับ West นะครับ East น่าจะดีสุดหรือเปล่า East น่าจะดีสุดหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ขออนุญาตกดไปที่ East อีกทีหนึ่งนะครับ28ล้าน3วิเหรอใช่เหรอทำไมโหดจังวะ <laughs> โจมตี3วิ28ล้านเนี่ยนะโคตรโหดเลยนะเนี่ย บอกให้ เชียตึงเกินอ่ะเนี่ย พี่ว่าไอ้เนี่ยน่าจะโหดสุดแล้ว แต่ว่าทีนี้นะครับปัญหาคืออะไรรู้ไหมปัญหาคือว่าเวลาเรา buff เนี่ย เราต้องรอแต่ละ skill อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องรอให้ buff มันหมดก่อนอ่ะเราถึงจะเปลี่ยน skill ได้นะครับเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับพี่จะเอาอุลาฮาระ buff เนาะพี่จะ buff แล้วพี่ก็จะกด buff ตรงนี้นะครับ กด buff ability เนาะ ทีนี้จะเห็นว่า damage พี่อยู่ที่หูแม่งยังไม่ได้ใส่ orb เลยเนี่ย damage เกือบ100ล้านตีไป100ล้านกลมๆได้เลยนะเนี่ยทีนี้นะครับถ้าเราเปลี่ยน skill เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับเมื่อกี้อันนี้เราอยู่ skill East ใช่ไหมทีนี้เราเปลี่ยนไป West นะครับ เห็นไหมทุกคนมันเปลี่ยน skill ไม่ได้นะครับ ทีนี้เนี่ย พี่ก็ไม่สามารถให้ทุกคน buff ดูได้นะพี่ไม่สามารถ buff ให้ทุกคนดูได้เพราะงั้นมันจะเสียเวลาเกินไปนะครับให้ทุกคนรู้ไว้แล้วกันว่าส่วนตัวพี่มองว่า East กับ West เนี่ยมันดีนะ East กับ West เนี่ยมันดีนะครับ แล้วก็อยากให้มีกันนะตัวเนี้ยเหมาะเอาไปการลง raid ใหม่นะพี่ว่า เนี่ยพอ buff หมดแล้วใช่ไหมพี่ก็ต้องมารอ cooldown ของ buff ไอตัวนี้อีกอ่ะ มันเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเกินไปนะครับจุดนี้นะครับเดี๋ยวเรามารีวิวตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับนี่เรารีวิวตัวต่อไปเลยนะจูฮาบัตใช่ไหมพี่ขออนุญาตขายปู่นะ skill ไม่หายเอา skill หายไปแล้ว โอเค ตัวนี้นะครับตัวต่อไปนะครับจูฮาบัตใช่ไหมตัวนี้ก็วางได้1ตัวนะครับปู่กับไอปู่ยามะเนี่ยกับจูฮาบัตนะครับมันจะวางได้แค่1ตัวนะครับ only one นะครับวัยรุ่นนะ อ่ะตัวนี้นี่วางถึงก็ตีแอร์เลยนะครับเนาะวางถึงก็ตีแอร์ด้วยนะครับหรือมันเป็นตัวละครแอร์ไม่ใช่เป็นตัวละครแอร์เดี๋ยววางแล้วมันตีแอร์นะเป็นธาตุน้ำเนาะแล้วก็รูปแบบเนี่ยเป็น Full AV นะครับเอฟเฟกประมาณนี้แต่ว่าไม่มีเสียงเอฟเฟกนะครับไม่มีเสียงแอนิเมชันใดๆนะตัวนี้ นานไปหน่อยนะครับ10วิอัพขั้นแรก damage เนี่ยจะเป็น 269,000 นะครับ cooldown ลดลงเยอะเลยนะครับเหลือ4วิระยะเพิ่มเป็น50นะครับแอนิเมชันใหม่นะครับ Holy Recollection นะครับเนาะขั้นนี้ 16,000 นะครับจัดไปนะ เมื่อเราอัพขั้นนะครับรูปแบบก็จะเปลี่ยนเป็น Circle แบบนี้เนาะ รูปแบบก็ เปลี่ยน <coughs> เป็น Circle แบบนี้เลยประมาณนี้แอนิเมชันแบบนี้ทำไมไม่ทำเสียงเอฟเฟกต์ให้หน่อยวะโหเสียดายวะ โอเควัยรุ่นต่อไปนะครับขั้นต่อไปนะครับขั้น 44,000 นะครับ damage จะเป็น 781,000 เนาะ ไปนะครับ ต่อไปนะครับขั้นที่3นะครับ damage เราจะเป็น 2,920,000 นะครับ cooldown เพิ่มจาก4วิเป็น6วิระยะเพิ่มจาก50เป็น70นะครับแอนิเมชันชื่อว่า Holy Determination นะครับในขั้นนี้ใช้เงิน 120,000 นะครับ นี่เลย ในขั้นนี้ก็ยังเป็นขั้นนี้เปลี่ยนนะครับเมื่อกี้เราเป็น Circle นะครับ เปลี่ยนมาเป็น cone เฉยเลยว่ะจาก Circle นะครับเปลี่ยนมาเป็น cone เนาะโอเค แต่ว่าอัพไม่ค่อยแพงนะตัวเนี้ย อัพไม่ค่อยแพงนะครับตอนนี้ขั้น4แล้วอะต่อไปนะครับผมขั้นที่4เนาะ damage เป็น 6,070,000 นะครับใช้เงินเนี่ย 175,000 ในขั้นนี้นะครับ <coughs> รูปแบบก็ยังเป็น cone เหมือนเดิม เป็น cone เหมือนเดิมแอนิเมชันประมาณนี้เลย ปั๊มนี่ประมาณนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับวัยรุ่น ทีนี้นะครับขั้นสุดท้ายเนี่ย2.6 ล้านนะครับขั้นนี้เนี่ยน่าจะเป็นขั้นที่ไว้เล่น Infinite นะหรือว่าใครจะไปเล่นอะไรก็แล้วแต่ละกันนะตรงนี้ ในขั้นนี้นะครับ damage จะเป็น 13,900,000 นะครับถือว่ากระโดดมาเท่าหนึ่งนะกระโดดจาก6ล้านมา13ล้านเลยนะเกือบ14ล้านนะครับแต่ cooldown ก็เพิ่มเป็น8วินะระยะเพิ่มมาเป็น100นะครับแล้วก็แอนิเมชันจะชื่อว่าHoly Selection นะครับในขั้นนี้ ยังไม่ใช่ขั้นสุดท้ายนะครับไอ้ Holy Selection เนี่ยมันคือ skill buff ด้วยทุกคนตอนเนี้ยจูฮาบัตเนี่ย มันสามารถ buff 300% นะครับเดี๋ยวพี่ลอง buff ให้ดูนะครับอ่ะพี่กด Holy นะครับ กดใส่ตัวเองได้ไหมอ่ะลืม อ้าวไม่สามารถ buff ใส่ตัวเองได้นะครับวัยรุ่นต้อง buff ใส่คนอื่นเท่านั้นพี่ขอวางปู่ตรงนี้หน่อยวะกันมอนหลุด ขอวางปู่หน่อยนะครับกันมอนหลุดนะกันมอนหลุด โอเค วางปู่กันมอนหลุดเรียบร้อยแล้วทีนี้แล้วเราต้องรอ skill นี้มัน cooldown ก่อนว่าเดี๋ยวจะใช้ให้ดูได้แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับมันยังเหลืออีกขั้นหนึ่งเนาะอัพขั้นที่นี่ไปเลยนะอัพขั้นที่6ไปเลยนะครับ damage ก็กระโดดเป็น20,500,000นะครับ ก็นี่เลยนะครับเบ็ดเสร็จนะครับ1ตัวละครอยู่ที่ประมาณเกือบ8ล้านนะครับตัวนี้เกือบ8ล้านถ้าเราว่ากันถึงเรา buff ปกติอะถ้าเราใช้ตัว buff ปกติของตัวนี้นะครับ อ่ะ buff ปกติของตัวนี้ จะอยู่ที่เท่าไหร่ เวลาเราเล่นเราจะใช้พวก buff 250%เนาะอ่ะจะอยู่ที่ 71ล้าน9แสนนะครับ อันนี้คือ buff ปกติของเวลาเราเล่นกันจริงๆนะครับ ส่วนตัวมันเองอ่ะ skill Holy นะครับตอนนี้ cooldown เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่จะเอาปู่ยามะมา buff ให้ดูนะครับ ทุกคนจำได้เปล่าว่า damage ปู่ยามะอยู่ที่ 99 ล้านอ่ะ ทีนี้นะครับ เอาปู่มาวางตัวนี้นะครับ แล้วอัพขั้น max ใช่ไหม แล้วก็ใช้เป็น EAT เนาะ ใช้เป็น EAT นะครับ เนี่ย 28.5 นะครับ แล้วทีนี้เราก็จะใช้ตัวนี้ buff เข้าไป อ่ะ สังเกตที่ปู่นะครับ นี่นะครับ ดูตรงนี้นะครับ นี่ดูตรงเมาส์พี่นะครับ เห็นไหม manual buff 300%นะครับ damage จากตอนที่เราใช้อุราฮาระ buff มันอยู่ที่ 99.9 ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่า buff 300%มันจะอยู่ที่ 114 นะครับ ก็ประมาณนี้เลยเนาะวัยรุ่นนะ สังเกตความแตกต่างนะครับ แต่ว่ากว่าจะอัพได้ถึงขั้นที่มัน buff อ่ะ มันใช้เงินต้อง2ล้าน6เบ็ดเสร็จแล้วเกือบ 3 ล้านไหมกว่าจะได้ buff อ่ะ เออกว่าจะได้ buff 300%นะเบ็ดเสร็จแล้วเกือบ 3 ล้านนะครับ พี่แนะนำนะ ให้มีนะครับ ให้มีนะ ไม่ใช่ให้มีตัวจูฮาบัตนะ เนี่ย ให้มีตัวเนี้ยชอบมาก โอเควัยรุ่นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามารีวิวตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ tier 75 หรือเปล่านะครับ The Balance The Balance The Balance นะครับ ตัวนี้ The Balance โอเคแอนิเมชันเป็นประมาณนี้เนาะ ค่าวางเนี่ยเราวางไปแล้วนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ค่าวางอยู่ที่เท่าไหร่วะค่าวางที่ 400 นะครับ damage เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 10,000 กับ 700 เนาะอัพขั้นแรกนะครับ damage เป็น 34,000นะครับ ระยะเพิ่มเป็น 60 ใช้เงิน 1,000 นะครับ ต่อไปนะครับขั้นที่2 damage เป็น 89,000นะครับ เกือบ 90,000เนาะระยะเพิ่มมาเป็น 70 ใช้เงิน 2,000 นะครับ ต่อไปขั้นที่ 3 นะครับ damage เพิ่มมาเป็น 265,000 ระยะเพิ่มมาเป็น 95 นะครับแอนิเมชันชื่อว่า Spirit Release นะครับ ในขั้นนี้ใช้เงิน 14,000เนาะรูปแบบเปลี่ยนนะครับ จาก cone เปลี่ยนเป็น Circle แล้ว Circle โคตรใหญ่นะครับ นี่แอนิเมชันสวยด้วยนะครับแอนิเมชันสวยแต่เสียอย่างเดียวคือว่าไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะครับโอ้วงโคตรใหญ่เลยดูดิ แต่ตอนนี้มอนเลือดเหลือประมาณ 8 ล้านนะครับ ต่อไปนะครับขั้นที่ 4 damage จะเป็น 651,000นะใช้เงิน 31,000นะครับ ขั้นนี้นะครับเนี่ยขั้นนี้ก็จะเป็นขั้นเล่น raid เล่น story เนาะส่วนขั้นล้านหกคงไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะอาจจะเป็นเล่น infinite ได้นะอะไรประมาณนี้นะครับ ขั้นล้านหกเนี่ย damage เราจะเป็นหรือว่าขั้นที่5เนาะdamage เราจะเป็น2,250,000นะครับระยะเพิ่มเป็น110นะครับแอนิเมชันชื่อว่า Balance Restoration นะครับในขั้นนี้ก็ล้านหกเลยนะโคตรแพงนะครับขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ รูปแบบก็ยังเป็น circle เหมือนเดิมแต่ว่าระยะโคตรจะไกลอะครับ เป็นไงระยะเป็นไง ทีนี้นะครับ ตัวละครตัวเนี้ยมันน่าจะวางได้ 8 ตัวอยู่แล้วแหละครับ ตัวละครตัวนี้ครับวางได้ 8 ตัวอยู่แล้ว 1 ตัวเนี่ยจะใช้เงินอยู่ที่ล้านหกเนาะล้านหกกว่าๆนะสำหรับขั้น max นะครับสำหรับขั้น max ทีนี้เดี๋ยวพี่จะวางขั้นเล่น raid เล่น story ไว้ด้วยแล้วกันนะครับขั้นเล่น raid เล่น story ก็คือขั้นนี้เนาะขั้นนี้นะครับ damage 600,000นะครับส่วนขั้น max damage 2ล้าน ทีนี้เราเอาอุราฮาระมา buff กันดูเนาะ Buff damage 250%เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่า ขั้น max นะครับ damage อยู่ที่7ล้าน9นะครับ แล้วก็ขั้นเล่น raid เล่น story เนี่ยจะอยู่ที่2ล้าน2นะ2ล้าน2 7หมื่นนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคขออนุญาตขายอุราฮาระนะครับ มีมอนหลุดหรือเปล่า ไม่มีมอนหลุดเนาะ โอเคนะครับ ตัวต่อไปที่เราจะรีวิวนะครับ ก็จะเป็นนี้เลยนะครับ โชจิโร่ปะวะจำอะไรจำชื่อไม่ได้แล้วต้องขอไปได้ใช่ปะวะโชจิโร่วะตัวเนี้ยพี่เคยรีวิวไปแล้วแต่ว่าตอนนั้นมันยังไม่ได้แก้ตอนนี้มันแก้แล้วนะครับตัวละครตัวนี้นะครับเป็นท่าสายฟ้านะครับ นี่เมื่อวางก็จะเป็นแบบนี้ วางแล้วติด stun เลยนะติด stun เลยนะครับตีแอร์ด้วยนะครับ วางแล้วติด stun ตีแอร์นะครับ damage 5,000โจมตี3วินะครับ อัพขั้นที่1เนี่ย damage เป็น 28,000นะครับ ใช้เงิน 3,000เนาะจัดไปนะ ต่อไปนะครับขั้นที่2นะครับ damage จะเป็น 88,000นะครับ cooldown เนี่ยเพิ่มเป็น 4 วิระยะก็ได้เพิ่มมาเป็น 60 นะครับ แอนิเมชันชื่อว่า Lightning นะ Lighting ใช่ปะ Lighting Infication เหรอ ในขั้นนี้ใช้เงิน 5,000 เลยนะวัยรุ่น จัดไปนะครับอ่ะแต่รูปแบบเปลี่ยนนะครับ จาก cone เมื่อกี้นะครับ ไม่ใช่สิ จาก Circle เมื่อกี้นะครับ เปลี่ยนเป็น cone นะครับ รูปแบบนี้จะเรียกว่าแบบรูปแบบ cone นะครับแอนิเมชันมีเสียงใช้ได้แต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นที่3เนี่ย damage จะเป็น 182,000 นะครับ ใช้เงิน 12,000 ในขั้นนี้นะครับ ต่อไปนะครับขั้นที่4นะครับ damage จะเป็น 653,000 นะครับ cooldown เพิ่มไปเยอะเลยนะครับ จาก 4 เป็น 8 วินะครับ แต่ระยะก็ได้เพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะ จาก 60 เป็น 90 นะครับแอนิเมชันชื่อว่า อะไรเนี่ยพี่อ่านไม่ออกว่ะ finisher อะไร finisher สักอย่างนะ ต้องขออภัยด้วยนะตรงนี้นะวัยรุ่นนะครับ ไปอ่านกันเองแล้วกันนะครับ ตรงนี้ ในขั้นนี้ใช้เงิน 20,000 เลยนะวัยรุ่นมาอ่ะ เอาครับขั้นนี้นะครับจะสังเกตเนาะรูปแบบเราเปลี่ยนเป็น full AOE นะครับ ถือว่าดีมากแอนิเมชันก็สวยมากเหมือนกันนะครับ สวยมากสวยมากแอนิเมชันสวย สวยเลยอะ่ะ สวยเลยละครับ ให้ดู แต่ว่าเป็น 8 วินะครับ นี่สวยเลยนะ อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับทำมาดีทำมาดีนะ ตอนแรกที่พี่รีวิวครั้งแรกอะ่ะมันยังไม่ได้แก้ไขแบบนี้ไง เออ โอเค ค่าเล่น raid เล่น story ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยใช้เงินอยู่ที่ประมาณ 46,000นะครับ เล่น raid เล่น story ตัวละครนี้วางได้ 8 ตัวอยู่แล้วนะครับ นี่ตัวนี้นะครับเล่น raid เล่น story ก็จัดกันได้นะครับ ต่อไปขั้นที่ 5 ก็จะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับผมในขั้นนี้เนี่ย damage จะเป็น 1,850,000นะครับ ระยะเพิ่มมาเป็น 100 นะครับ ในขั้นนี้ใช้เงินอยู่ที่อัพขั้นเนี่ยใช้เงินอยู่ที่1ล้าน3เลยนะครับ1,360,000นะครับ จัดไปนะครับ อ่ะ ก็เหมือนว่าเราได้ damage เพิ่มแต่ว่ายังเป็น full AOE เหมือนเดิมถือว่าดีถือว่าดีนะครับ จัดว่าเด็ดจัดว่าเด็ดเลยนะครับโอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะวางตัวเล่น raid เล่น story ไว้ให้ด้วยนะครับ ขั้นนี้นะครับขั้นเล่น raid เนี่ย damage 600,000นะครับ ส่วนขั้น max damage 1.8 ล้านเราก็จะเอาอุราฮาระนะครับ มา buff กันดูนะครับ buff 250%นะครับ อ่ะเมื่อเรา buff แล้วนะครับ ขั้น max damage อยู่ที่ 6 ล้านนะ6ล้าน4แสนนะครับ แล้วก็ส่วนเล่น raid เล่น story อยู่ที่2ล้าน2แสนคือว่า ถือว่าใช้ได้นะ เพราะว่ามันเป็น Full AOE ไง แล้วก็ตีแอร์นะครับ คือดีนะครับ Full AOE แล้วตีแอร์นี่คือดีเลยนะ จัดว่าเด็ดนะครับ จัดว่าเด็ด เดี๋ยวขอฆ่ามอนที่หลุดก่อน เดี๋ยวขอฆ่ามอนที่หลุด ตัวนี้แม่งหลุดอีกแล้วอ้าวตายแล้ว ตายแล้วแหละ ตายแล้วแหละ โดนไป9ล้านตายแล้วแหละ โอเคมาวัยรุ่นมา โอ้โห คอแห้งแล้ว ถึงกับตัวสุดท้ายแล้ว ถึงการรีวิวตัวสุดท้ายของเราแล้วนะครับผม น้องมาร์สวอตบูแมนนะครับ นี่มาร์สวอตบูแมนนะตัวนี้ อ่ะ พี่จำได้ว่าตอน 5 ดาวมันวางตรงนี้นะเนี่ย มันวางแอร์ตรงนี้นะ มันเป็นตัวละครแอร์นะ พอเราอีโวขึ้น 6 ดาวนะครับ มันเป็นตัวละครวางพื้นแล้วนะครับ นี่โอเค เมื่อเราวางไปปุ๊บนะครับ รูปแบบการโจมตีนะครับ ก็จะเป็นโคนนะ ก็ขว้างในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูแอนิเมชันกันนะครับ เป็นยังไงนะแอนิเมชันเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีเสียงเอฟเฟกต์เนาะ น่าเสียดายนะ ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ปูยามะเสียงอย่างเฟี้ยวเลยบอกให้ ประมาณนี้ โอเค อัพขั้นที่ 1 ใช้เงิน 600 เองนะครับ แล้วก็ damage เนี่ยเป็น 48,000 เลยนะ แล้วก็อัพขั้นที่ 2 นะครับ damage จะเป็น 196,000 ระยะเพิ่มมาเป็น 70 นะครับแอนิเมชันชื่อว่า MLG Pro 2 นะครับ ใช้เงิน 8,000 ในขั้นนี้นะครับ อ่ะ ในขั้นนี้รูปแบบเปลี่ยนเป็น First นะครับ พี่ว่า First เนี่ยคืออะไรที่ไม่ดีนะ First คือแย่อะคือมันตีแค่ตัวเดียว มันตีทีละตัว First อ่ะ มันจะตีตัวแรกก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นที่ 3 เนี่ย damage จะเป็น 448,000 ใช้เงิน 10,000 นะครับ กับอีก 400 ในขั้นนี้นะครับ จัดไปนะ อ่ะ ก็ยังเป็น First อยู่นะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นที่ 4 เนี่ย damage จะเป็น 785,000 นะครับ ระยะเนี่ยเพิ่มมาเป็น 100 นะครับแอนิเมชันชื่อว่า not your นะครับ ใช้เงิน 45,000 นะครับปึ้มก็จะเป็นขั้น max แล้วนะครับ ขั้น your อะไรนะ not your not your นะครับ อ่ะแอนิเมชัน not your ก็จะเป็นเหมือนการยิงปืนแบบนี้แหละ อ่ะไม่ใช่การยิงหรอทำอะไรวะเนี่ย ประมาณนี้ อ่ะแอนิเมชันประมาณนี้นะครับผม 9 วิถือว่านาน แล้วก็ถามว่าเก่งไหมเหรอ ไม่เก่งเลย ไม่ได้เก่งอะไรเลย ปู่ยามะอย่างตึง ปู่ยามะตึงกว่า แต่ว่ามันก็เทียบกันไม่ได้ เอ้ย ลืมสังเกตอะไรไปนะครับ ขั้นนี้นะครับ สังเกตนะครับ เป็น Full AOE เนาะ ถือว่าใช้ได้สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีตัวเล่นหรือว่าผู้เล่นใหม่เนาะ เออ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันอยู่ tier 1เลยนะตัวเนี้ย tier 1ฝั่ง Ultra tier 1ฝั่ง Ultra ก็น่าจะรับกัน น่าจะหากันได้ไม่ยากนะครับ ตัวเนี้ยเนาะ แต่กว่าจะ EVO ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เออว่ะ กว่าจะ EVO ได้ก็ tier 91 เนาะ ก็ลากงอกเหมือนกันนะครับผมกว่าจะ EVO ได้นะครับ Full AOE เนาะ เดี๋ยวเรามาลอง buff กันดูแล้วกันนะครับ ถ้าเรา buff แล้วเนี่ย damage อยู่ที่2.7 ล้านเนาะ ระยะ 120 โจมตี 9 วิ วางได้ 8 ตัวอยู่แล้วแหละ ตัวนี้พี่ไม่วางให้ดูแล้วกันนะครับ ตัวละครแบบนี้ ตัวละครที่มันถูกๆมันจะวางได้ 8 ตัวอยู่แล้วแหละ ประมาณนี้เลยนะครับวัยรุ่น โอเค เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับการรีวิวนะครับ ทั้ง 5 ตัวของ Star Pass วัยรุ่นชอบตัวไหนนะครับผมก็คอมเมนต์กันได้นะ ส่วนตัวนะครับพี่มองว่าปู่ยามะคือเก่งมากอาจจะเป็น meta ของ patch นี้เลยก็ว่าได้นะปู่ยามะนะครับ ก็อย่าลืมไปรีบฟาร์ม Star Pass ให้ถึง100กันแล้วกันเนาะ ถ้ายังไงเนี่ย คลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ